น้องน้อง พี่รันซื้อกล้องมาให้น้องอ่ะ
เบาๆเหรอลูกตื่น
ลูกเธอเนาะ
เออ
เนี่ยที่น้องอยากได้ไง
ไม่เอาเขาจะเลี้ยงลูก
จะเลี้ยงลูกเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
พี่รันก็เอา รถ Yamaha R15m ไปถ่ายที่ไหนก็ไป
ฮะ คันนี้เหรอ ใครขับเครื่องบล็อกนี้จะรู้อยู่ว่าเป็นรถที่มีช่วงกำลังค่อนข้างกว้างนะครับ คลิปก่อนที่ผมรีวิวผมใช้คำว่ารถประหยัดน้ำมัน ชื่อจริงๆอะรถมีวาล์วแปรผันอะมันก็ทำให้รถประหยัดน้ำมันโดยหลักการนะครับคือ ด้วยช่วงกำลัง มันกว้าง ถ้าสังเกตว่าอ่านในคอมเมนต์เนี่ยจะมีทั้งคนมาบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นนะครับพี่ แต่บางคนมาบอกว่าโอ้โหมันประหยัดมากเลยครับพี่ ถามว่าเพราะอะไร คือจริงๆอ่ะขับให้มันประหยัดก็ขับได้หรือเราอยากจะแค่เคลียร์รอบเนี้ยมันก็อาจจะกินตามมือเราที่เราขับนะครับ ด้วยความที่พอมันเป็นระบบวาล์วแปรผันน่ะ ช่วงกำลังมันกว้างกว่ารถไม่มีระบบวาล์วแปรผันแล้วบางคนจะบอกว่าเอ้ย วี วี เอ มันกินน้ำมันหรือเปล่าผมบอกเลยเลยว่า เอารถรุ่นเนี่ยลองปลด วี วี เอ ออกเลยแล้วขับพฤติกรรมเหมือนเดิมนะอัตราการบริโภคน้ำมันกินกว่าเดิมแน่นอนคนขับกินบางคนขับไม่กินอยู่ที่มือเลยนะโอ้โห แม่สองร้อย เอส เอ็กซ์ นะครับ ไม่ได้เห็นมานานหล่อ สวยคลาสสิกนะทรงแบบลงเดิมๆนะ มีสเกิร์ตอะไรเล็กน้อย เพราะว่าโดยหลักการของวาล์วแปรผันก็คือมันจะ ในรอบที่ต่ำมันก็จะอยู่ช่วงองศาแคมองศาหนึ่งแล้วช่วงที่รอบสูงขึ้นมาสังเกตมันจะมี วี วี เอ ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเปลี่ยนองศาแคมนะครับทำให้นี่แหละระบบวาล์วแปรผันมันมีการผันเปลี่ยนตลอดเวลา ทำให้ช่วงกำลังมันกว้างขึ้นจากปกติรถที่ไวมันช่วงกำลังแคบๆนะครับแต่พอมันมีวาล์วแปรผันมันเลยแบบกว้างขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าโดยหลักการแล้วไม่รู้นะคนอื่นขับกินหรือไม่กินแต่ผมมาขับให้มันประหยัดได้ <laughs> ผมชอบตรงที่ว่าเบรกเบิกช่วงล่างมันมาแบบ ทำให้รู้สึกว่าเราขับแล้วเรามั่นใจนะครับ มันจะไม่ได้เป็น feel เหมือนสไตล์รถร้อยกว่าซีซีที่แบบว่าช่วงล่างแบบย้วยๆ เบรกแบบไม่ค่อยอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับแต่นี้คือแบบ เป็น feel ที่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับรถใหญ่นะแต่มันร้อยห้าสิบห้าซีซี โอเคอาจจะด้วยน้ำหนักอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ผมว่ามันก็จะมี feel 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 บางอย่างที่แบบเออ โช้คหน้า upside down อะแล้วระบบเบรก เอ บี เอส อะไรมันมาพร้อมนะครับ มันเลยทำให้รู้สึกเวลาจังหวะขับเนี่ยเออการกดเบรกการที่แบบชะลอ มันจะเป็น feel ที่ รู้สึกว่ามั่นใจและปลอดภัยกว่า ขออนุญาตนะครับพับกระจกนิดนึง นี่ traction control ทำงานนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีแรงเหมือนกันเนี่ย <laughs> เปิดคันเร่งแรงๆนี่ มีลื่นเหมือนกันนะ เกียร์ห้านะครับ เกียร์หก อืม ร้อยสี่สิบสองนะครับณน้ำหนักตัวที่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัม โอ้แล้วผมชอบกระจกนะกระจกเขาแบบเป็นล็อกนะดูดิเห็นนะผลักออกไปมันไปตำแหน่งเดิมเลย ปกติผมชอบเจออารมณ์กระจกรถสปอร์ตคือมันจะไม่มีมันไม่เป็นเขี้ยวล็อกนะมันจะแบบ องศามันต้องเราต้องกะดีๆอ่ะแล้วสองข้างบางทีไม่เท่ากันด้วยแต่พอมันเขี้ยวล็อกเห็นไหมแค่พับมันก็ กางออกไปมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมเลย แต่ถ้าผมเนี่ยอันนี้ผมไม่หมอบนะ กางกระจกแล้วก็นั่งท่าขี่ปกติเลย ต้านลมเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยอันที่ร้อยยี่สิบเก้านี่แหละ ร้อยสามสิบนะครับ อ่า นี่นี่ เอ บี เอส เอ บี เอส นี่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  เอ บี เอส ทำงานนี่นี่ <laughs> ไม่รู้เป็นโรคอะไรเจอ ขับรถมี เอ บี เอส นี่เจอทรายนี่ชอบเป็นเบรกบน เอ บี เอส นะครับ แรกๆก็กลัวนะระบบมันช่วยเราหมดเลยนะ อ่านี่มุมนี้เดี๋ยวลองดูนะว่าสวยไหมนะ คิดว่าน่าจะสวยมั้งนะ อ่า เฮ้ยโอ้โหนี่ออฟโรดเลยปะเนี่ย เฮ้ย มุมนี้มุมนี้มุมนี้ นี่ตรงนี้เขากั้นเนาะ มุมนี้จริงสวยนะเนี่ย ผมอยากได้มุมแบบที่มันช้อนย้อนแสงหน่อยๆ ไม่ได้ไม่เอาเอาแล้วนี่พี่มาไงเนี่ย อ้าวเข้าได้ด้วยอ่ะ <laughs> ไอเราก็คิดว่าเขากั้นโกยไม่ให้มอไซค์เข้า ปกติมันจะมีอีกทางที่มอไซค์เข้าได้นะ จริงๆมันก็ไม่ควรเข้าหรอกแต่มันเอาไปจอดแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรพอได้นะแต่ก็เดี๋ยวผมเข้าไปผมอาจต้องดับเครื่องเข็นเข้าแล้วกันจะได้ไม่เป็นการรบกวนคนที่เดินนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องฟึบ ไหลเข้าแล้วกัน ขอตรงกระทบแสงหน่อยดีกว่า มุมนี้มุมนี้มุมนี้
So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could
นี่นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
เราเข็นเข้าแล้วเราก็เข็นออกนะครับ กลิ่นไอเสียจะได้ไม่รบกวนเขา
In a hard place.
ช่วงล่างแอบฟินเหมือนกันนะ เส้นนี้ถนนคอนกรีตนะครับค่อนข้างจะเด้งเลยแต่ก็โอเคเป็นสไตล์ของรถช่วงล่างรถสปอร์ตที่ไม่ได้นุ่มแบบนุ่มย้วยนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้กระแทกจนแบบว่า จนขับไม่ได้นะครับแต่ผมว่ากำลังดีเลยอะ สำหรับโช้คเดิมนะครับ ในโจทย์ของการเดินทางนะ แต่ถ้าเกิดโอเคลงสนามบางคนบอกว่าอยากให้มันแข็งกว่านี้หรืออยากได้อะไรกว่านี้ก็อาจจะต้องอัปเกรดโช้คอะไรก็ว่าไปแต่ส่วนตัวผมว่าวันนั้นที่ลองในสนามก็โช้คเดิมก็โอเคในระดับใหญ่แล้วนะ อันนั้นก็อยู่ที่ character ของแต่ละคนละนี่ที่อยากจะมาถ่ายนะครับ เดี๋ยว มุมนี้ถ่ายได้ไหมเนาะ
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no
ขอจอดถ่ายรูปมุมนี้แป๊บหนึ่งแล้วกัน
on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to
มุมนี้มุมนี้มุมนี้นี่
glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's
นี่นี่ไปมุมนี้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 
Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay.
กดไปก่อนอ่า
All I need are some better days.
แม่เท่จริงๆ Ferrari นะครับ โอ้ย เราไม่เข้าใกล้นะครับ เดี๋ยวสีรถเขาจะมาติดเราขึ้นมาเป็นเรื่องเลย <laughs> แต่ผมว่า Quick Shifter มันเตะเพลินดีเหมือนกันนะ เตะมันมากอ่ะ มันเพลินอ่ะ ไม่ต้องกำคลัตช์มาถึงเตะเตะเตะไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว เราเจอ Ferrari คันเดิมอีกแล้วนะครับ นี่ โซนนี้บอกได้เลยว่าเส้นกาญจนาภิเษกเนี่ย มาขับรถเล่นน่ะ จะเห็นรถแปลกๆอารมณ์นี้เยอะนะครับ แต่ถ้าเจอ Audi ห้าประตูนี่อย่าอย่าไปจี้ตูดนะครับ เพราะเขาขับไม่เร็ว <laughs> สังเกตง่ายๆ มีสติกเกอร์ Baby in Car อยู่นะครับ นี่แล้วเดี๋ยว อีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับสำหรับคนที่มาแถวนี้ แล้วไม่ได้มาถ่ายรูปด้วยนี่ถือว่ามาไม่ถึงเลยนะ นี่ที่นี่
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
อันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกสนานเลยทีเดียวกับเจ้า Yamaha เอ๊ะ เดี๋ยว r15m คันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ามีความคล่องตัวแล้วก็ขับไปไหนนี่รู้เลยว่าทุกสายตานี่จับจ้องมาที่รถคันนี้เลย เพราะว่ารถอะไรมันหล่อจัง พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะ แต่มีความแบบนู่นเลยอยู่เป็น background ยังหล่อเลย <laughs> ซึ่งก็คลิปนี้ก็ถือโอกาสหาเรื่องไปถ่ายรูปเล่นนะครับ อุตส่าห์ซื้อกล้องมาแล้วก็อุตส่าห์ซื้อกล้องให้ศรีภรรยา แต่ปรากฏโดนเขาไล่ให้ไปขี่รถเล่นถ่ายรูปนะครับ ไอเราก็เลยทำตัวไม่ถูกก็เลยต้องไปทำตามนะครับ ก็สนุกสนานและเพลินเลย และผมมีความรู้สึกว่าแอบเห็นยูทูบเบอร์อีกหลายคนก็แอบมี r15m เหมือนกันนะ โดยคนหนึ่งที่ผมใช้คำว่าสนิทแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยนั่นคือโบ๊ทพิทสตาร์นะครับ แอบเห็นมี Yamaha r15m อย่างนี้อีกคันหนึ่งเหมือนกัน ผมขอท้าเลยดีกว่า อยากรู้ว่าเขาจะเอา r15m คันนี้ไปขี่ทำอะไร ไปขี่ทำอะไรนะครับ อยากรอดูคลิปนะครับ และเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันในคลิปต่อไป เอ๊ะ เออ แล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าโบ๊ทเขาจะถ่ายอะไรด้วยนะ วันนี้เรื่องราวโดยประมาณ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.